ทำให้แม่ผิดในการเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง วันหนึ่งที่เราได้ stream กับแฟนคลับของเราแล้วอยู่ๆครอบครัวของเราก็ได้เลือกที่จะทิ้งคุณออกไปตลอดกาลเพราะคุณมันน่าผิดหวัง คุณจะต้องไต่ระดับ เพื่อที่จะเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง และทำให้ครอบครัวของคุณรู้ว่าพวกเขาผิด และเราก็จะชนะพวกเขาคืน เอ่อวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เป็นวันที่ตรงกับวันแม่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่เกี่ยวกับแม่นะครับผมซึ่ง title เกมเนี่ยมันก็คือทำให้แม่เนี่ยรู้สึกผิดนะครับผม งั้นวันนี้เราจะมานี่กันนะครับผมเราจะมาทำให้คุณแม่รู้สึกผิดไปด้วยกันนะครับผมเมื่อกี้เราซื้อ พี ซี คอมกากานะครับผมเมื่อกี้มันบอกอยู่ว่า trash สามารถจ้างเพื่อนให้มาทำงานได้นะครับ นี่ก็คือเพื่อนเราสามารถ stream ได้ไหม stream ได้เออมัน stream ไงวะเนี่ยโอ้เอาอย่างงี้ปึ๊บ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 มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆสีฟ้าๆผมต้องเอาเมาส์ไปจี้นะครับผม ปึ๊บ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 อ่ะอย่างงี้ได้ตังค์ เอาตังค์มาเยอะๆเลย หิว หิวข้าวด้วยตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะโอเค stream ไปสักพักนึงแล้วนะครับผมเรามีเออหัวใจสีม่วงๆตรงนี้คือผู้ติดตามนะครับผมส่วนไอ้สีเขียวตรงนี้ก็คือเป็นตังค์นั่นเองนะครับผมผมสามารถซื้อ sponsor shop ได้ซื้ออะไรได้อีกบ้างนะครับผมซื้ออะไรเนี่ยแช็คนะครับผมอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นพื้นที่นะครับผม จ้างเพื่อนมาอีกได้ แต่ว่าตังค์ผมไม่พอนะครับเออเอาเพื่อนหลับนี่โอ๊ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาอะไรฟาดกระบาลเพื่อนเมื่อกี้นี้มา stream ต่อปึ๊บ เมาส์จี้เมาส์จี้ตรงสี่เหลี่ยมๆให้ตรงกับรอย โอ้มันมีคอมเมนต์ด้วยนะครับผม แกมันกากไวเนิร์ดใครถามเดี๋ยวเราได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าดอลลาร์แล้วนะครับผมเพราะว่าสกุลเงินในเกมมันน่าจะเรียกว่าดอลลาร์เหมือนกับในชีวิตจริงเลยนะครับผมสามารถจ้างเพื่อนมาอีกได้หกสิบเก้าดอลลาร์โอเคจ้างมาครับผม เอาหลับอีกแล้วเราจะเอาอะไรฟาดหน้าดีโอ้โหกระทะ แม่งเป็นแบบคิดว่าเล่น พับจี ไง ฟาร์มตังต่อไปฟาร์มตังต่อไป เราได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดดอลลาร์แล้วนะครับเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างเอ่ยอันนี้เป็นแบบ ซื้อฉากสำหรับสปอนคลิปอย่างนี้เหรอสปอนเซอร์คลิป คืออะไรเอ่ย นี่คือเขาทำอะไรครับ ได้สิบสี่ cash ได้ตังมาเมื่อกี้ได้สิบสี่ดอลลาร์ป่ะเอาเพื่อนหลับก็ ฟาดด้วยกระทะฟาดด้วยกระทะไปอีกคนรับรองครับมันไม่ใช่การทารุณกรรมแน่นอน สี่ร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์แล้วก็เพิ่มเรื่อยๆเลย เอ่อคิดว่าควรจะซื้ออะไรดีต่อไปอืมจะซื้อ Chat Moderator เหรอ มี Hire ก็คือจ้างเพื่อนอีกด้วยแล้วก็เพื่อนหลับอีก Moderator เหรอ เหมือนเป็นผู้ดูแลครับ อ๋อ เหมือนคนนี้มันน่าจะแบบ อ๋อ คือถ้าจ้างเพื่อนมันจะเพิ่มแค่ตังค์ แต่ถ้า Moderator มันจะเพิ่มยอด Subscribe นะครับ ยอด Follower ดิก็คือผู้ติดตามนะครับ อันนี้เสียงผมเองตอนใกล้จะห้าทุ่มแล้ว ผมขอแก้ต่างนิดนึงนะครับ ว่าคนที่ทำงานปกติหรือว่าไอ้เพื่อนเนี่ย มันจะทำงานเพิ่มทั้งผู้ติดตามแล้วก็เพิ่มทั้งตังค์แต่ Moderator เพิ่มผู้ติดตามอย่างเดียว แต่มันเพิ่มเยอะกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้น เอ่อในคลิปผมตอแหลเต็มๆจ้างเพื่อนมาอีกคนนึง สามารถจ้างผู้ผู้ดูแลได้นะครับผม คุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องปลุกเพื่อนอีกต่อไป ปลุกคนทำงานดิ
A few moments later.
อ้าว หลับกันเกือบหมดเลย ตื่น ตื่น ตื่นดิครับ จ้างเพื่อนมาอีก นี่ใครเนี่ย โอ้ฟามิงโก้วะ อ่า yes นี่แหละ สิ่งที่เขาเรียกว่า โรงงานเชือด ผมสามารถซื้อจอได้นะครับ จอนี่อีก มาสปอนส์คลิปนี้กัน เรา stream อีก นี้อ่ะ แบบนี้อีก อ่ะ
Five minutes later.
เฮ้ย มันมีเสียงตีอะไร อ๋อ อันนี้มันเป็น player จริงๆนะครับผม แหมเขามาช่วยผมปลุกเพื่อน ตื่นครับ อืม ตอนนี้เราก็มีตังค์ถึงพันดอลลาร์เลยเหรอ อืม จะเป็นไรไหมถ้า ซื้อ manager มานะครับ มันจะช่วยปลุกเพื่อน ปลุกคนทำงานด้วย ซื้อโฆษณามาได้นะครับ แล้วก็ซื้ออะไรได้อีก เอ่อ moderator มาอีกนะครับผม ผู้ดูแล stream ต่อไป
Two very boring minutes later.
ได้มาพันดอลลาร์เหมือนเดิมแล้วครับ มีผู้ติดตามถึง สองพัน คน อันนี้อะไรเนี่ย ทหารเหรอ เจดโด มีทหารมา spawn คลิปผม อันนี้คือสามารถขยายสตูดิโอได้ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองหาซื้ออย่างอื่นที่มันเนียน เอ่อ สามารถซื้อจอสำหรับสปอนเซอร์ได้อีกนะครับ แล้วมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรงั้นก็ขยายพื้นที่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีทำไมมีรูปโทรมาอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย สายลุง
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
อืม อันนี้จ้างคนได้อีก แล้วก็ซื้อเหมือนกับว่าเป็นตู้ตรงนี้ ซื้อเพื่ออะไรก่อน สามารถซื้อชั้นสองได้ อ๋อ นี่คือ อ๋อ ผู้จัดการก็จะเอาแบบกระทะมาเขกกระบาลไอ้พวกนี้ เอาเทกบาล สร้างคนเพิ่มนะครับ สร้าง chat mod มาลืมอ่านว่า chat mod ทำอะไรได้อ๋อเพิ่มผู้ติดตามคล้ายๆ moderator ครับ แต่ว่าเหมือนจะเพิ่มเยอะกว่ามั้ง นี่สตูดิโอของผม ไม่ใช่โรงเชือดแน่นอน ห้าพันดอลลาร์ อืม จ้าง จ้างผู้จัดการมาเพิ่มนะครับ จะได้มาเคกบาลในพวกนี้ เออ มันมีลูกศรให้ชี้มาที่ อ๋อ เซิร์ฟเวอร์ crash เซิร์ฟเวอร์พังแล้วต้องมาซ่อมด้วย มีระบบแบบนี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ โอเคทุกคนกลับมาทำงานเหมือนเดิมก็ว่าอยู่ทำไมเสียงทุกอย่างมันดับไป แบบนึกว่าผู้จัดการก็หลับไปอีกคน
Fifteen minutes later.
ก็เราซื้ออะไรบ้าง ซื้อจอเพิ่ม ดูซิว่าเงินเรามี อื้อหือ เป็นหมื่นละ ทำอะไรดีครับ จ้างคนเพิ่ม อ้าวมงกุฎ ว้าว ตลกมากเลย ว้าว อ๋อ เพิ่มขยาย อันนี้น่าจะเป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นส่วนของโรงรถนะครับ อันนี้ จ้างคนเพิ่มสิครับ Adventurer คืออะไรวะ จ้างคนเพิ่มอีกแล้ว สตรีมต่อครับ เอาหลับ ตื่น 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 เพิ่มเพื่อนมา โอ๊ะ ก้องกีฬากร แบบพลัง ไม่กอดไม่กอด แล้วนี่อะไรเนี่ย มีจ้างทนายด้วย มีจ้างคนโฆษณาอีกแล้วด้วย เดี๋ยว โทนี่สตาร์ค
ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล